ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมีตัวละครสายวิ่งมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ นั่นก็คือเจ้าโปรกัส DS นะครับผม ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ขอมานะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากให้ผมเล่นตัวละครตัวนี้ ก็ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะ แต่ถ้าถามว่า ผมแนะนำให้เอาไปลงใน rank SS ใน patch ปัจจุบันดีไหม ผมว่ามันยังไม่ได้นะ ถ้าใช้แต่ rank คือใช้ไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเล่นแบบธรรมดาน่าจะไหวอยู่นะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูทางด้านเซตเหรียญดีกว่า ผมจะใช้เซตเหรียญ ดึงธงไว 44% นะ ก็ตามนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้เซตเหรียญอื่นแทนได้ นั่นคือเซตเหรียญ ของ CP9 ที่ผมแนะนำนะ ก็คือ CP9 นั่นแหละก็ประมาณนี้เลย ตามนี้เน้นไปทาง Attack นะจะช่วยได้ ส่วนผมไม่ได้เน้นทาง Attack นะ ส่วนทางด้าน skill แรกก็จะเป็นกระจกอัคคี skill นี้ก็จะเป็น skill counter นะครับ ก็ระยะ เอฟเฟกก็จะมีเป็นขั้นเป็นขั้นเลยนะ ก็เพื่อนๆไปอ่านเอาเองกันได้นะ เพราะว่ามันยาวนะ ผมก็จะไม่อ่านนะ เพราะตัวมันเก่าแล้ว เพื่อนๆหลายคนคงอาจจะรู้เรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับ ก็ skill ที่ 2 กันเลย skill ที่ 2 ก็จะเป็น จักรพรรดิเพลิง skill นี้ก็จะเป็นบอลไฟนะ ก็จะปล่อยบอลไฟโจมตี 819 แล้วก็ทำให้เกิดสถานะติดไฟด้วย นะ ก็ ทางคุณสมบัติความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% ในโอกาส 15% เมื่อโดนศัตรูโจมตี ทำให้อยู่ในสถานะติดไฟในโอกาส 5% แล้วก็คุณสมบัติที่ 1 ลดเวลา cooldown ของ skill 2 30% เมื่อชิงธงได้ ความเร็วเพิ่มขึ้น 10% 15 วิ ไม่แสดงผลซ้ำเมื่อใช้ skill 2 คุณสมบัติที่ 2 ลดเวลา cooldown ของ skill 1 20% เมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะติดไฟได้ ความเร็วในการชิงธงเพิ่มขึ้น 50% เมื่อเลือดมากกว่า 70% นะครับ ก็หลักๆเลยก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวละคร S หมัดอัคคี ก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้าน gameplay กันต่อเลยนะครับ ว่า gameplay ของผมเนี่ยจะเล่นในรูปแบบไหนนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ มาอยู่ในด่านของบาลาติเอตอนกลางคืนนะครับผม ซึ่งผมจะไปดึงธง B ก่อนนะครับ แล้วให้โดฟาเมงโกไปดึงธงกลางนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับผมก็จะมาบอกข้อเสียของ skill 2 ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือข้อเสียของ skill 2 พอเวลาเราใช้ด่านเนี้ยลอดสะพานเนี่ยมันจะติดสะพานครับแบบเนี้ย เอ้า มีซูเอคิงลงมาโดนพอดีครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไป ส่วนนี้ก็ไล่ต้อนโซเอคิงไปก่อนนะครับ โอเคตามโซเอคิงไปครับผม จังหวะนี้โซคิงสวนแน่นอน ว่าแล้วไง ก็ ปล่อยไปครับผม ปล่อยไปก่อนจังหวะนี้ โอเคมีเอเนล ใช้เคาน์เตอร์ไปก่อน เอเนลฆ่าเราตายนะครับ ก็ตัว S ในยุคนี้ผมมองว่าเหมาะสำหรับ late game มากกว่าต้นเกมนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราจะดึงธงได้ยากนะครับ ทีมตรงข้ามก็จะประมาณแบบ ไม่ประมาทนะ ก็จะแบบมอง map ตลอด แต่ว่าเวลา late game เนี่ย ทีมตรงข้ามก็อาจจะประมาทบ้างนะครับผมจังหวะนี้ผมจะไปดึงธงกลางนะครับ เพราะธงกลางโดนดึงแล้ว โอเค dodge perfect ไปก่อน ส่วนนี้ซุงไอคิงจะเอาผมแน่นอนใช้ skill ไปเลยครับเคาน์เตอร์ ดักไว้ก่อน โอเค สวย ดึงธงครับ ดึงธงกลางได้แล้วเนี่ย ผมจะไปดึงธงล่างต่อนะครับผม เพราะว่าธงล่างผมดูใน map แล้วมันไม่มีคนมากันเลยนะครับ ก็ดึงธงล่าง โอเค ก็มีตัวกำลังเดินลอดสะพานมานะครับ นั่นคือเอเนลนั่นเอง เอเนลมาทำไม บูเรามาเราตีไปเลยครับ เคาน์เตอร์ก่อน โอเค มันไม่สวนไม่เป็นไรฮะ ถือว่าโดน จังหวะนี้ใช้ skill 2ไปเลยครับ ก่อนที่บูจะหมด โอเค โดนนะครับ skill 2ถ้าเราใช้แบบนี้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใช้ลอดสะพานเนี่ย มันไม่ลอดสะพานให้เรานะครับผม ช่วงนี้ผมจะไปดึงธงบ้านมันนะ แต่ว่าหนวดดำเกิดพอดี ผมก็เลยขึ้นมาดึงธงกลางนะครับ เคาน์เตอร์ไปก่อน1แมตช์ โอเค โดนครับผม บิ๊กมัมสายฟ้าหมดพอดี ดึงธงก่อนนะครับ โอเค พอดึงธงเสร็จแล้ว โอเค บิ๊กมัมหนีเราไปแล้วนะครับ โดนสเน็กแมนต่อยนะครับจังหวะนี้ โอเคใช้ skill 2ไปโดนไหม ไม่โดนครับ เห็นไหมฮะ นี่คือข้อเสียของ skill 2นะ ผมลงธงล่างก่อนเลย ลงธงล่างเสร็จจะไปดึงธงแรกครับ ธงบ้านมัน โอเค มีรอดึงอยู่ไปช่วยรอหน่อยนะครับผม โอเค ได้4ธงละ ธงกลาง มีสเน็กแมนคุมเลือดเต็มไม่อยากยุ่ง ลงธงล่างดีกว่าบิ๊กมัมเลือด อ๋อ สายฟ้าหมดพอดี โอเค สวย เคาน์เตอร์ครับ โอเค สายฟ้าหมดพอดีเรา ตีรัวๆเลยครับ โอเค ตาย ตายแล้วดึงธงเลยครับผม จังหวะนี้เหลือ 20 วิสุดท้าย 20 วิสุดท้าย เอาไง 4 ธงนะครับ ตอนนี้บูทมาพอดี สวยมาก จังหวะโคตรเหมาะ เหมาะเจาะมากจริงๆ ส่วนคิงยืนทำไม ยืนทำไม ยืนทำไม โอเค ชนะไปด้วย 4 ธงนะครับ 5 ธงหรือเปล่า โอเค 5 ธงนะครับผม ก็ชนะไปด้วยแต้ม 7,900 5 ธงนะครับ สวัสดีน่าจะ MVP นะครับผมสำหรับแมตช์นี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นหน่อยนะครับผม เดี๋ยวกดไลค์ให้เพื่อนก่อน โอเค คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัว S หมัดอัคคีตัวนี้อีกนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย